คุณหมอขอแนะ
สวัสดีครับ คุณหมอขอแนะวันนี้หมอท็อปจะมาเมาเรื่องการรับประทานไข่ให้ได้ประโยชน์สูงสุดมาฝากกัน แต่ละวัยเราควรรับประทานไข่ต่อวันกี่ฟอง เริ่มที่เด็กวัยเรียนควรรับประทานไข่ หนึ่งถึงสอง ฟองต่อวัน เพื่อจะช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกาย และผู้สูงวัยควรรับประทานไข่หนึ่งฟองต่อวัน จะช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบประสาทและสมอง วันนี้ผมขอแนะนำเมนูไข่ง่ายๆ ที่คุณผู้ชมสามารถเอาไปทำเป็นมื้อเช้าได้ นั่นก็คือออมเล็ตผักโขมหรือไข่เจียวสไตล์ฝรั่งนั่นเองครับ ตอกไข่ไก่ใส่ชาม ใส่นมรสจืดจากดัชมิลเพื่อคุณประโยชน์ให้กับเมนูของเราในวันนี้ และตีให้เข้ากันครับ ตั้งกระทะเปิดไฟปานกลาง ใส่น้ำมันมะกอก ใส่เนยละลายให้ทั่วกระทะ ใส่ไข่ที่ตีลงไป ไข่เริ่มสุกดีแล้ว ใส่ผักโขมลวกตามลงไปครับ เมื่อไข่ด้านล่างเริ่มสุก จัดเสิร์ฟใส่จาน ให้ช้อนไข่ขึ้นมาครึ่งหนึ่งโปะด้านบน ปรุงรสด้วยพริกไทย รับประทานกับผักสลัดและมะเขือเทศครับ ได้แล้วครับ ออมเล็ตผักโขมหรือไข่เจียวสไตล์ฝรั่งครับ อาหารเพื่อสุขภาพที่ทำกินเองได้แบบง่ายๆ มีประโยชน์ต่อร่างกายครับ หากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพ ส่งคำถามมาที่รายการคุณหมอขอแนะ ทาง YouTube ช่อง Dutch Mill Channel ครับ ติดตามเคล็ดลับเรื่องสุขภาพดีๆ แบบนี้ได้ใหม่กับหมอท็อปในคุณหมอขอแนะทางช่อง เจ็ด เอช ดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ด้วยความปรารถนาดีจาก ดัชมิลล์